ก็ชวนมาละกันชวนมาชวนมา
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับผม ACBkin อีกครั้งกับเกม Sniper Elite V ทู นะครับผม ครับวันนี้เรามา co-op กัน กับแขกรับเชิญพิเศษของเรา เอซิโรกามินะครับผม
ครับสวัสดีครับรู้สึกมันเดจาวู
สวัสดีสวัสดีท่านหน่อย <laughs> ขอโทษนะครับเผอิญว่าเรา cast กันไปแล้วนะครับ แต่ ติดปัญหาตรงที่ว่า ไฟล์หายครับ <laughs> ไฟล์หาย
หายหมดเลย
ใครทำตายอีนครใช่ไหม
ไอ้ไฟล์หายไฟล์แคสหายไม่ใช่กูทำหายจะบ้าละ
ไปครับ อ้าวเปล่าคุณนึกว่าไอ้คนทำตายมึง
โอ้
อ้าว
โอ้โอ้กูเล่นกับมึงแล้วกูตายทุกทีเลย
ชัวร์ยังเนี่ย
ยังเอ้าให้สร้างเหรอแป๊บนึง เออนึกว่าบอกว่าจะสร้างเองไงแป๊บนึง
เนี่ยเห็นป่ะ
ระดับมันแมน อะ
เห็นป่ะ ชัวร์ยัง
แป๊บนึงดันไหนวะชนสตรีทอินเวดเฟนยังไม่ติดเลยชนไม่ติดนะ
โอเค
อ่ะเชิญละ
Invite to game โอเค
เอา แป๊บนึงเดี๋ยวกดไปเดี๋ยวกดไปเดี๋ยวกดไป
ส่งเรียบร้อย
อ่ะ
ส่งแล้ว ส่งแล้ว ส่งแล้ว
โอเคนั่นแหละ Pocket Ready ขวดที่สองยังหาไม่เจอเลยเจอขวดเดียว
โอเค เริ่มไปกันเลยนะ
อ่า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Start เกมครับ
Intel told me my next target was Doctor Gunter Kreidel,
ขอไป แต่งปืนแป๊บ
an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy. We believed he was carrying documents that would lead me to the V two production facility, where the other three scientists were waiting. I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy. Naturally, the area was defended. I'd expect nothing less.
ทำยังหรอ โล
ได้ยิน
อ้าวพัว
มาแล้ว มาแล้ว
เออเออโหมาไกล
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เวแล้วไงต้องอัดใหม่ละมั้งงานเนี่ย
อัดตรงนี้
ทำไมรู้ป่ะ ลืมเปิดไมค์
อัดตรงนี้เลยเลยอัดแต่งอาวุธเนี่ย
โอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอาอีกที โอเค งั้นก็เอาเหมือนเดิม Springfield เอ็ม หนึ่งเก้าศูนย์สาม เอ็ม พี สี่สิบ Velot Landmine Tripmine อย่างละหนึ่ง เอาอะไรไปบ้าง
ไม่ใช่มอยสันอากาศหรอ
โมซินไปเอา พี สี่สิบไป เอาเวลอตไป
พร้อมนะ
ปอนอย่ามึงใช้ไปหลอดเป็นด้วยเหรอ
อ่า เอออ่ะกูเปลี่ยนก็ได้หรือกูใช้
จ้า
ลูเกอร์ พี ศูนย์แปด
เดี๋ยว
เอาลูก้าเลยเหรอ
ลูกเกอร์นะมึงมึงยิงทีเดียวรู้ทั้งแมปอะ
ลูเกอร์ลูเกอร์
เออ
เป็นบีบีกันที่แรงที่สุดนะ บีบีกันนะบีบีกัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนบู๊แหลก
คือเขาวัดมาแล้ว
เดี๋ยวให้เองจัดการละกัน ส่วน stealth หน้าที่ฉันเองละกัน
อ่า
เอารออยู่กดสตาร์ทแล้ว
กูฝึก stealth มาแล้ว โอเค
โอเค
ฝึก stealth มาแล้ว ฝึกใน Defiant
เออ ดีฟันยังไม่ได้โหลดเลย โอเค เริ่มกันเลยครับ
คอยแชร์ดอลลาร์อัพพอ
ค่อยๆย่อง แล้วมึงจะยิงทำมะเขืออะไรเนี่ยฮะ
เนี่ยยิงให้มาหันมาขอ
เออ
บอกแล้วอยู่เล่นกับอีปอนระวัง
โอ้โห อยู่เฉยๆเลยตอนนี้
อ่าเป็นมาของ บี ซี มีสามตัว sniper หนึ่ง
เฮ้ยปอน
คนละตัวเลยไหม
เย้ ยังยังยัง รอจังหวะดีๆ เดี๋ยวจะเอาดีๆเลยนะ
ปอนอาจารย์คนว่าเลิกอดปืนแม่แม่งว่าแม่แม่
ไม่มันมี
นี่ไงสองเลย
อืม
ควบรวด ไปต่อ
มันว่าเออเก็บเป็นด้วยด้วย
เข้าไปในห้องนั้นไม่เอาโกมาแล้วก็ไม่มีแล้ว
ปอนเดียดิ
คงงั้นแหละ นั่นไง หัวอยู่นู่น
อ๋อใช่ลืมไป sniper หนึ่ง
ทะลุ แอนเลยทีเดียวครับ
โยนปืนเล่นไม่ได้
โยนทำไมเนี่ย
ไม่ใช่
เล่นแบบไอช็อตไง
ฮ่าฮ่า
ไม่เคยเล่นอ่ะโยนปืนขึ้นฟ้าแล้วเด้งกลับเข้าตัว
แหม ถ้ามันโยนได้ก็ดีสิเนาะ
แม่
ขึ้นชั้นสองกันเลย
อ่าเราเตรียม
ผ่านถนนไปครับ
ลูเกอร์มาแล้วไม่ใช่บล็อก มีพลิกปืนเดิม
ลูเกอร์นี่ไม่เก็บเสียงใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหกู
ไอ้ปากปากมันจะเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหลมลมมากคอ
จั่วลมวะเนี่ย จั่วลมวะเนี่ย
มาแย่งมาร์กอีกอืม แลนด์มาร์กฉัน สร้างไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงสิ
เป้งเรียบร้อย
เดี๋ยวมันจะได้ยิน
รักแลนไม้
แลนด์มาร์กเว้ย ไม่รู้จักอันเน็ตบับเบิ้ล
โอ้ไม่ใช่เกมเศรษฐี
เน็ตมาเบอร์ตั้ง
เกมเซตดี
ตั้งแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คเรียบร้อย ป่า
เอาแลกแลกแลก
สาม สี่ โอเค
ข้างในอีกหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้างในอีกหนึ่งตัวจำได้จำได้ อ่า มีมีประมาณหกอ่ะแถวนี้
โอเค งั้นเริ่มมหากรรมมหากรรมล้างบางเลยนะ
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ก่อนนะ อันหนึ่งอันหนึ่งโอเค
เอาโอ้ยโอ้ย เอายัง เอายัง
ยิงละไม่สน
โอ้โห เอาช็อตเด็ดเลยนี่ว่า โอ้แย่งซีน
เออเข้ากาม กามแตกอ่ะโอ้โห
ยิ้มสุดๆเลยนะเมื่อกี้
โอ้ยเล็ง
โดนโดนโดน
ยิงไม่เล็งอีกแล้ว
อืม
ยิงไงวะยิงไม่เล็ง
ทะลุหมวกเลยครับ
โดน
อืม ทะลุหมวกอีกแล้วครับ
โอ้แย่งยิง เป็นไรวะยิงไม่ชอบกดกันไหน
เอาละตัวไหนมาต่อ ตัวไหนจะมาต่อ เป้ง
อืม
headshot
รู้หมวกไป
อ่า มาเหรอ อืม ทะลุ
โดนแขนอีกโอ้
ตอนตอน
เนี่ยมันจะมาอีกหกตัว อะไรจ๊ะ
ไออาจารย์คนวาดเรื่องของครูแม่งวาดเรื่องของ
อืม ทะลุหัวครับ
ไอ้ หักแม่ง
ใส่จอบ
โอเค
อืม
มาจัดการกันต่อ โอ้ ไม่โดน อืม ก็ยังดีที่โดน
อ่ะหมด
หมึกหมด หมึกหมด โอเค เคลียร์นะ
ข้างในนี้มีทอง
ไป
ในนั้นน่ะ
เก็บยัง
เก็บไปแล้ว
โอเค งั้นผ่าน
หาขวดไม่เจอ หาทองมาครึ่งหนึ่งแล้วแบบนี้ วิ่งเล่นอยู่
วิ่งเล่นบ่อยมั้ง
อืม
อ้าว จะหมอบทำไมเนี่ย เออ จะหมอบ ไม่ได้กดหมอบด้วยนะเมื่อกี้
ตรงนี้รู้สึกจะมีทางลัดอยู่ อ๋อไปทางลัดไหม
มีเหรอ
มีมี จำได้อยู่ แต่ว่าน่าจะเดินไปสักพักหนึ่ง
อ้าว หักคอมันเลยแล้วกัน อ้าว หักคอไปเลย
การคอหัก แมวชอบยิง
ไม่เป็นไรแต่ทำไมไอ้ปอนอ่อนติดทอง
ได้ยินเสียงไหมนั่นน่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ยินด้วยฮะ
ไม่ได้ยินบาย นี่จุด mark อยู่นี่วิธี mark นี่เดินขึ้นมานี่เลย เดินเดินมาเนี่ย
เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนละกัน
นี่
โอ้โห ลงมา
ลงไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บแล้วนะ แล้ว mark แล้วเหรออ๋อ
ไม่เจ็บ
ยังไม่ mark
ไม่มา มองไม่เห็นนะมันอยู่ไกล
ตอนนี้แลมมาทริกมาอย่างละหนึ่ง
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมองโดนมองยังได้
เอ้าโดนเห็นตัวอีก
โดนตัวไหนวะตัวไหนวะตัวไหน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 มองมาตัวไหน
โอ้โหไม่ stealth เลย อืม ไม่ stealth ก็ได้
เฮ้ยเห็นได้ไงเห็นทะลุกำแพงอีกแล้ว สุดยอด บอทเลย เมื่อกี้ว่าสเตล มันจะโดนเนี่ย
เออ
ลูกลูกศรมันยิงทะลุ กำแพงมา
stealth stealth ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เรียบร้อย
เอ้ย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 เกิดอาการแหลกชั่วครู่
โอ้โอ้ย
เอาล้มคู่เลย โอ้เมื่อกี้แหลกไปนิดนึงนิดเดียวเองอะ
ไม่นิดแล้วมั้ง
เฮ้ยแหลกมันแหลกตอนเลงอะพอไอตัวข้างหน้า
เออ คือแหลกไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ทำไมเองพา stealth เสียเลยเนี่ย
เออก็บอกแล้วมันบอทมันสุดยอดมันเรียน skill การมองมาสูง ค้นหาศัตรู
เองอะไม่ต้องลงข้างล่างหรอกมั้งตอนนั้นน่ะ อยู่ข้างบนก่อนนั่นแหละ ถ้าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ
ได้
หน้าต่างมันโจ่งแจ้งไป
เอื้อปิดปาก
เออ เองเล็งอยู่ข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวพี่ลงไปจัดการข้างล่างให้
ได้ได้ได้ ข้างบนมองไม่ค่อยเห็นเลยพยายามมอง
อ๋อ
จากตรงนี้
ไปไม่ได้ฮะต้องรออีกอะ
รอ waiting for
เออเราต้องรอนาย
for
ลงมาเถอะ <laughs> ลงมาเถอะ ลงมาข้างล่างเถอะ ไปไม่ได้ เอ้า โอ้โห เนี่ยมันต้องรอ หมอบไว้เลย ค่อยๆย่องกัน
ตอนแรกเดินมารอบแรกไม่ไม่โดนนะเล่นเล่นคนเดียวนี่เดินเดินมันไม่โดนเลย
เหรอ
เออไม่โดนเล่นเล่นคนเดียวไม่โดนเลยเล่นคนเดียวไม่โดนเลย
เหรอ
ตอนไม่เย็นเนี่ยไม่เย็นนี้ นั่งเล่นอยู่นานเนี่ยไม่โดนเลย
โอเค โอ้ย โดนมือเดียว ปึ๊บ
นะ
เอ้ย หลบ
โอ้โอ้โอ้จะรอดไหม เฮ้ยระเบิด
โอ้โห เรียบร้อย
ยิงอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ
โอ้โห
ยิงหน่อย
อื
แนวโคเวอร์
ปื้มเรียบร้อยครับ
หมดแล้วนี่หว่าอ้อเหลือ เหลือมั้งน่าจะเหลือ
ยังเหลืออยู่ใช่ป่ะ
เหลือ sniper เพราะเมื่อกี้ mark ไม่เห็นนี่ไงยิงไปโดน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แป๊บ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 
โผล่มาโผล่มาอุ้ยโผล่มานั่นแหละเรียบร้อย
เอาหายไปไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
เห็นยังเห็นยัง นั่นไงเห็นแล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บ
โอ
หลัง้เตาหลังเตาหลังเตา
ย
ตัด ยิงไม่
โอ้ย
โอ้ยยิงโดนแล้วนะไม่ตาย
ไม่โดนเลยเองนี่โอ
โดนโดน โดนลำตัวเมื่อกี้เลือดเห็นเลือดอยู่โดนลำตัว
โอ้ยโดนท่าสกายมาเยอะจังเว้ยวันนี้
แต่มันไม่ตาย เป็นคนดังไหม
อืม โอ้โห
โดนยากเหลือเกิน
น่าเชื่อเลยจะพลาดเกมดีแบบนี้เลย
หน้ามึงเนี่ยท่าอะไรเป็นเด็ก
ฮ่าฮ่า
พลาดเกมพลาดพลาดพลาดเกม อันนี้
โอเค
บอกว่า
เก็บเรียบร้อยไดนาไมต์
นี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่ นี่ทางนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่
ฮะ
ลาย
ไอ้แปลกไหมกันนะนี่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 
ลายเส้นอย่างงาม
ทางนี้มี
เกมนี้ลายเส้นอย่างงามอะแต่กูพลาดได้ไง
ที่ลับอยู่
อะไรทางนี้มีอะไร
ทางนี้มันเหมือนจะเป็นอ้อมมายิง แล้วก็มีที่ขึ้นไปด้านบนเลย แล้วก็เดินขึ้นไปได้ ขึ้นตรงไหนก็ได้นะตังว่างขึ้นไปเลย แล้วก็เดิน
โอเค อ๋อเจอแล้ว
มา
อืม
ในข้างในร้านมีสองคนดู
ไม่ต้องห่วงอุ้ย
นี่ไง ไม่ต้องห่วง น่าห่วงไหมล่ะ
ปึ๊บ อืม
เอาของหนักให้เลย โอ้เจอ
ปลาพลาดจ้ะ ปลาพลาดจ้ะ
Ich werde dich binden. Sucht weiter!
ปึ๊บเรียบร้อยอือ ตายป่ะ <laughs> grenade kill
หลบได้อะไรกันเลยคิว
เรียบร้อย
แล้วเราก็ต้องไปต่อ
อ้าวอยู่ไหนเนี่ย
นี่
โอ้โห
เมื่อกี้ขึ้นบนนู้น ไม่ไม่แปะระเบิดเหรอ แปะให้เลย
เออเนาะ ลืม <laughs> ลืม <laughs> ลืม
ก่อนหน้านั้น <laughs> sniper ด้านบน ขึ้นบนยังไม่ต้องขึ้นยังไม่ต้องขึ้น
โอเคเข้าแล้ว
โคตรเก่ง
นำหน้าไปก่อนแล้วกันนะ
ไม่รู้จักคนอื่นโอ้
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
พลาดเลยดู
นั่นไง โผล่หัวมาแล้วเอ้าโผล่มาแวบเดียวมันโผล่มันบักก็ออกมาอ้าเห็นปลายปืนแล้วเห็น
เจอแล้วเหรอ
เห็นหัว
เอาโดนเจอซะละ
เรียบร้อย ข้างในมีอยู่ตัวหนึ่งอะ
โดนเจอซะละ ก็ใช่ไง แต่มันเจอใครเนี่ยเมื่อกี้
นะ
มันเจอใครเมื่อกี้
ไม่นะไม่ได้ยินเสียง ยิง sniper
อ๋อ เสียงมันทำให้ตื่น
อ๋อ ออกปีสองพันสองอาจจะเป็นเพราะว่าดูเรื่องรู้แต่ดูไม่สังเกต
ยิง sniper แล้วเหรอ
ดู
ยิงมาแล้วเรียบร้อย
เรียกกันด้วยที
โอเค thank you หลาย
ครับ
เฮ้ย
เอาโดนไล่โดนไล่โดนไล่
เอ้ยเกือบ เกือบ เปลี่ยนปืนไม่ทัน เจอเต็มหน้าเต็มตาเลย ดูท่าตายดิ
ตาย ตายบิด
ดูท่าตาย ดูท่าตายมัน อนาถ อนาถจิตมาก
ตอนนี้ไม่มีอะไรเก็บของให้เรียบร้อยแล้วก็ไป
เก็บกระสุน
ได้ต่อตามประกาศ
เก็บกระสุนไรเฟิลแล้วก็ขึ้นไปเลย
ว่า sniper เคลียร์ให้แล้ว
โอเค
ว้าว
อืม ดูเส้นทาง ดูเส้นทาง มาแล้ว รถเป้าหมายมาแล้ว
ยิงยิงยิงในตัวนั้นไปแล้วกันเดี๋ยวเคลียร์พวกคนในรถถังให้
โอเค รอจังหวะ รอจังหวะ
แล้วก็รถถังมา
อืม
แหละ
โดนแน่ๆ อืม เอฟเฟกต์กระจายครับงานนี้
เอ้า อ๋อนึกว่าจะไม่เห็นคนนั่งอยู่ในรถซะละ
เหรอ
ตอนนะ
มันต้องเห็นบ้างแล้ว แล้วเราก็จะโดนรุมระยำครับ รถถังมาแล้วจ้า เองลองยิงถังน้ำมันดิ ไม่ใช่ เอ่อ
ระเบิดแต่เจ้าเหรอ
เองอย่ายิงระเบิดแปดดิ แหม ต้องโชว์พาวหน่อย
เฮ้ยโดนยิง นี่ไงหนึ่งดอก
ไหน เรียบร้อย ไม่เห็นใครสักคนเลย โอ้ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห กระจาย กระเด็นกันเลยทีเดียว
เฮ้ยอย่าเพิ่งขยับไปไหนตกใจหมด วิ่ง
อ้าว อยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้โห
โอ้ยมัน
อืม
เล็งเผื่อไม่ได้เลยนะเล็งเผื่อไม่ได้นะ
เป่ง มีอีกไหม มีอีกไหม ไม่หมดแค่นี้แน่ๆ
อะไรเนาะ
อืม
ข้างๆก็มีไม่ดี
โอเค มีอีกไหม มันต้องมีแหละ ไม่น่าจะน้อยขนาดนี้ อืม headshot เป้งหมวกเหล็กกระจายครับ โอเค
ข้างๆข้างขวายิงหมดยัง
ไม่เห็นมีเลย
เออจริงๆต้องมีดิ นั่นไง
ไป
ได้เสียงปืนอยู่ไหม ไปไหน
เอาอะไรอ่ะ
ลงนี่ไม่ใช่
ทางนี้
เสียงอะไรวะ
นี่
เสียงอะไรวะ เฮ้ยร้อน
เสียงอะไร
รู้สึกมันได้ยินเสียงร้อง โอ้
โอ้
โอ้โหร้องดังเลยโอ้ อย่างเงี้ยเลย
เป้ง
เออ
อ่าโผล่มาครับโผล่มาครับ
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้ว
แล้วก็ถอยครับ มันปาระเบิดมา อืม โอเค
เห็นแต่ศพนั่งอยู่บนรถ
นะ โอ้ย มือสั่น
ร้อนมาด้านซ้าย
มือสั่น โอเค
อย่าลืมรถถังด้านหน้านะ
พ้น เอายิงใคร โอ้โห อืม เรียบร้อย โอเค ไปกันเลย
เดี๋ยวเดินหาของหน่อยไหม
ไม่ต้องหาแล้วมั้ง
ไปหาลั่นเลยนะ ยิงเข้าเลยนะ
โอเค จบ mission แรกกันแล้วนะครับผม
สกอร์แล้วก็เหมือนเดิม
โอ้โหครึ่งครึ่งกันนะ
ดีขึ้นมาหน่อย
<laughs> โอเคจบกันไปนะครับกับ
อ่ะต่อไปก็
mission แรกของ Sniper Elite V ทู นะครับผม
นะครับโอเคครับเป็นคิวครับ
ถ้าใครชอบ โอเค เดี๋ยวในต่อ mission สอง
เป็นคิวครับเป็นคิว
โอเค เดี๋ยวถ้าใครชอบกด like Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม ไว้พบกันใหม่ใน Sniper Elite V ทู ตอนที่สามนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับผม